ก็สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้อยู่กับ Huawei Y เจ็ด พี ครับผม คลิปนี้นะครับผมจะมา test เกม PUBG Mobile ให้ดูนะครับ เรามาดู feeling ในการเล่นกันว่าทำออกมาได้แค่ไหนนะครับ ผมใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตจากซิมนะครับ เป็นโปร หนึ่งร้อย เมกไม่ลด speed ก็โอเคครับ เรามาลุยกันเลย สำหรับ Huawei Y เจ็ด พี นะครับ ก็เปิดราคามาที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ สเปคโดยรวมเนี่ยถือว่าให้มาครบแล้วก็คุ้มมากๆครับ ตัวนี้ได้ Ram สี่นะครับ ROM หกสิบสี่ ก็ถือว่าให้ความจำมาแบบเยอะมากๆเลยเนาะ เมื่อเทียบกับราคานะครับ แล้วก็เมื่อเมื่อเทียบกับแบรนด์อื่นนะปัจจุบันนะครับ ก็ถือว่าให้มาเยอะมากๆเลย ตัวนี้ได้แบตมา ห้าพัน ด้วยนะครับ แต่มีสเปคมาขนาดนี้แล้วมันก็ต้องมีข้อพิจารณาแล้วกันนะครับ ตัวนี้ก็คือเขาไม่มีตัว Google Mobile Service Google Mobile Service คืออะไรก็คือพวกที่เป็นแอปประจำตัวเครื่องของทางตัว Android ครับ ก็คือพวก YouTube Google Chrome Google Map อย่างเงี้ยครับผมก็จะไม่มีพวกนั้นนะครับ แต่ว่าก็จะใช้เป็นตัว Huawei Mobile Service มาแทนนะครับ เราก็โหลดแอปผ่านตัว App Gallery หรือว่าโหลดเป็นไฟล์ เอ พี เค มาติดตั้งแทนนะครับ ผมได้ลองใช้งานนะครับ พวกแอปหลักๆเลยธนาคาร หรือว่าแอปที่เราใช้งานหลักๆเนี่ยก็สามารถหาติดตั้งได้ง่ายนะครับ แต่ก็จะมีบางแอป ที่ยังไม่มีมานะครับผม โดยรวมแล้วมันอาจจะไม่ได้สะดวกเหมือนตัว Google Mobile Service แต่ว่าใช้งานทดแทนได้ครับเนาะก็โอเคมาเรามาดูกันครับ การเล่นครั้งนี้นะครับ ผมขออนุญาตปรับแบบคิดว่ามันจะลื่นที่สุดแล้วกันนะครับ ตัวกราฟิกเนี่ยผมเลื่อนลงมาดี แล้วก็ frame rate ผมเอาที่กลางนะครับ สีสันสดใส นะก็ตามนี้เลยแล้วกัน ผมเอาคิดว่ามันจะลื่นที่สุดแล้วกันเนาะเผื่อจะเป็นประโยชน์แล้วกันนะครับ เพราะว่าถ้าปรับสุดอะบางทีมันก็ดึกดักดึกดักแน่นอนครับ เพราะว่าตัว ซี พี ยู ของเขานะครับเป็นของ MediaTek Helio พี ยี่สิบสอง ก็มันเป็น ซี พี ยู ที่แบบโอ้โห นะมาสักระยะหนึ่งแล้วครับ ก็เป็น ซี พี ยู ที่แบบอาจจะแบบสมัยก่อนอ่ะมันก็แรงในระดับหนึ่งแหละ แต่ว่าทุกวันนี้มันก็นะ มันก็อาจจะไม่ได้หวือหวามากครับ แต่ถ้าถามผมเล่นพวกเกม อาร์ โอ วี พับจี เนี่ยมันก็พอเล่นได้ในระดับหนึ่งนะครับ ถ้าเราปรับกราฟิกให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม ตัวนี้แอบเสียดายครับ เขาน่าจะใส่มา ตัว พี สามสิบห้า มาให้เหมือนตัวใน Huawei วาย หก เอส นะครับ ตัว วาย หก เอส เนี่ยเขาใส่มาให้เป็นของ พี สามสิบห้า ตัวนั้นก็จะแรงในระดับหนึ่งเลย แต่ว่าตัวนี้ก็สเปคโดยรวมครับ ตัว MediaTek Helio พี ยี่สิบสอง เนี่ยก็ใช้งานโดยรวมได้อยู่แล้วครับ เล่นเฟซ เล่นโซเชียลมีเดีย ใช้งานทั่วไปเนี่ยความลื่นไหลความ smooth ก็เต็มที่อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ผมได้ลองสัมผัสนะครับ ก็คือผมชอบนะ feeling ในการ touch เนี่ย touch touch เนียน touch ละมุนมากครับ touch ดีมากๆ แล้วก็ตัวแบตเตอรี่ให้มา ห้าพัน มิลลิแอมป์เลยนะครับ ยังไงแล้วเดี๋ยวสเปคผมทิ้งไว้ใต้คลิปให้แล้วกัน เปิดราคามาที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ ผมถือว่าเป็นราคาที่โอ้โหคุ้มมากๆเลยนะครับ ได้แรมสี่ รอมหกสิบสี่ ครับ แล้วรูปร่างหน้าตาโดยรวมเนี่ยก็ถือว่ามัน งานประกอบอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็ทำออกมาดีครับ ทำออกมาดี ทำออกมาเนียนเลย เอา โอเค กดผิดครับ ไปเฮลได้ไงเนี่ย ช่วยฉันด้วย <laughs> เนี่ยครับ กราฟิกโดยรวมนะครับ ผมถือว่า เอ้ย อยู่บนเครื่องบินเนี่ย ถือว่าลื่นอยู่นะ ใช้ได้อยู่ ใช้ได้อยู่ ถ้าถามว่าเอาไว้พอเล่นกับเพื่อนได้เนี่ย ผมว่าพอเล่นได้นะครับ แต่ถ้าคนที่แบบเคยใช้สมาร์ทโฟนตัวที่มันลื่นๆ smooth smooth มาแล้วมาลองมันก็ ก็เราก็ต้องดูตามราคาแล้วกันนะครับ อย่าไปคาดหวังว่า เฮ้ย ราคา สามพัน สี่พัน จะได้เหมือนตัว สามหมื่น สี่หมื่น อย่างนี้ มัน มัน มันไม่ใช่นะครับ ก็คือเขาก็ได้ตาม rate ราคาของเขา เราก็มองถึงในเรื่องของการใช้งานในด้านอื่นๆด้วยนะครับ ก็ถือว่าให้มาครบแล้วก็คุ้มเนาะ บางคนแบบเออมองมือถือในงบแบบ สี่พัน ห้าพัน แล้วอยากได้ลื่นๆเหมือนตัวหมื่นอัพอย่างเงี้ย บางทีมัน มันก็ไม่ใช่อะครับ อันนี้ผมพูดตามความจริงนะ อย่าโกรธกันนะ ก็คือมันเป็นอย่างนี้จริงๆครับ อ้าว ตอนนี้ก็พาลงไหนเนี่ย สคูล โอเค นึกว่าพาลงโพชิงกิ ไม่ได้นะ โพชิงกิเนี่ยผมจะ test เกมไม่จบนะ ควบคุมร่มโดยรวมนะครับ ถือว่าโอเค ละมุนในระดับหนึ่งเลยครับ อ่า เพื่อนเขาลงตรงนั้น เราลงตรงนี้แล้วกัน จะได้ไม่ต้องไปแย่งเพื่อน ตัวนี้นะครับ ผมได้ test มาในหลายๆรุ่นแล้วก็ ก็อย่างที่ รู้อย่างที่ทราบกันเลยครับว่าอาจจะไม่ได้เป็น ซี พี ยู ตัวใหม่มากนะครับ เพราะว่ามีใช้งานมาในหลายๆรุ่นหลายๆแบรนด์มากครับ สำหรับตัว Mediatek Helio พี ยี่สิบสอง เนี่ย แต่โดยรวมแล้วใช้งานทั่วไปครับ ความลื่นไหลความ smooth มีอยู่แล้ว สำหรับในเรื่องของการเล่นเกมก็ เอาเป็นว่ากราฟิกหนักๆ อย่าง PUBG Mobile เนี่ยก็พอเล่นได้ในระดับหนึ่งแล้วกันนะครับ ไม่ได้ smooth ไม่ได้ลื่นมากมาย แต่ว่า โดยรวมเนี่ยก็พอเล่นกับเพื่อนขำๆได้ครับเนี่ยอย่างที่เห็นเลย อันนี้ผมปรับ เท่าที่แบบผมคิดว่าจะลื่นนะครับ ก็ทำออกมาได้โอเคครับนะ ตัวกราฟิกเนี่ยดู feel ต้นไม้ feel บ้าน feel ท้องฟ้าเนี่ยก็โอเคใช้ได้ครับ ไม่ได้แบบ ไม่ได้แบบไอ้นี่มากเนาะไม่ได้น่าเกลียดมากนะครับ ไปไหนละเมื่อกี้เห็นคนวิ่งอ่าเจอแล้วไปไสไปไสไปไสโอ้โห นี่ผมว่าบอทแน่นอนผมเนี่ยเก่งกับบอทครับ เชื่อผม อย่าให้โมโหนะ เอาเรายังไม่ได้เกาะเลยนี่หว่าใช่ไหมอ่าเกาะยังไม่มีครับได้แต่หมวก ก็โดยรวมเนี่ยช่วงฟาร์มถือว่า ได้ในระดับหนึ่งแล้วกัน ไม่ได้แบบ smooth มากแต่ว่าเมื่อเทียบกับราคาแล้วก็พอ เล่นขำๆได้เนาะเผื่อคนที่แบบหาสมาร์ทโฟนให้น้องๆหนูๆนะครับโอ้ยได้ซูมหกมาแล้วครับผมได้หมวกเวลสาม เอาซูมผมไปไหน อ๋อไม่ใช่ซูมเหรอเมื่อกี้โอ้ยโอเคเข้าใจผิดครับนึกว่าเป็นซูมหก ผมคิดว่าใช่นะหรือว่าโดนแย่งวะเดี๋ยวมาใหม่ก่อน ไม่ใช่จริงๆเหรอ อ๋อเป็นกระบอกเก็บเสียงครับโอ้ยไม่ใช่ เผื่อคนที่จะซื้อให้บุตรหลานหรือว่าซื้อเป็นเครื่องสำรองนะครับก็พอเล่นได้ในระดับหนึ่งครับ สำหรับใครที่กังวลใจในเรื่องของตัวไม่มีตัว Google Mobile Service นะครับถ้าถามผม
Marked a location. Marked a location.
โอเค ถ้าถามผมแล้วถามว่ามัน <laughs> ใช้งานได้ไหมก็ต้องบอกว่าใช้งานได้ครับแต่ถ้าถามผมว่ามันสะดวกเหมือนที่เรามี Google Mobile Service มาไหมมันมันไม่ไม่ได้สะดวกนะครับมันก็ต้องแบบเอ้ยมีเทคนิคมี ลีลานิดนึงครับในการโหลดนะก็คือถ้าแอปไหนที่แบบโอเคในแอป Gallery เขามีมาให้อย่างเช่น ไลน์ ก็โอเคเราก็โหลดได้มาใช้งานปกติพวกเกมเบาๆยิงไข่ไดโนเสาร์พวกแอป TikTok พวกอะไรอย่างเงี้ยก็มีมาในตัวแอป Gallery เราก็โหลดมาใช้งานได้ครับในเรื่องของตัวแอปธนาคารเงี้ยอันนั้นก็โหลดได้ปกติเลยครับความเร็วในการโหลดก็ดีความลื่นไหลความ smooth ของหน้าแอปเนี่ยก็ถือว่ามีมาให้เยอะเลยนะครับ แต่ว่าตัว Facebook หรือว่าตัว Messenger เงี้ยเราก็ต้องใช้เทคนิคพิเศษครับมันก็ไม่ได้ยากครับเรียนรู้นิดหน่อยเองก็คือเข้ามาในตัวหน้าเบราว์เซอร์เขาครับเขาก็จะเรียงเป็นแอปไว้ให้เลยครับพวก เอ พี เค พี แอล อะไรเงี้ยเราก็เข้าไปแล้วก็โหลดเป็นตัวไฟล์ เอ พี เค มาติดตั้งเอาครับมันก็ไม่ได้ยากเลย โดยรวมแล้วก็ใช้งานทดแทนได้ครับแต่อาจจะไม่ได้แบบ สมบูรณ์มากแต่ว่าถ้าตัวผมถ้าเทียบกับมี Google Mobile Service แล้วกับตัวตัวเนี้ย ถ้ามันใช้งานห่างกันประมาณไหนผมให้สัก เจ็ดสิบ สามสิบ แล้วกันเอ้ยเจ็ดสิบแล้วกันนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะเทียบเท่าสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน เพราะว่าแอปอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็มีมาให้ค่อนข้างครบแล้วแต่ว่าตัวนี้นะครับสิ่งที่ผมเจอปัญหาก็คือ เราแบบไม่ไม่ได้แบบไปติดตั้งแอปพิเศษเพื่อทำให้มันลง Play Store ลงตัว Google Mobile Mobile Service ได้นะครับแต่ว่าเราแบบว่าเอ้ยเนี่ยใช้งานแบบทั่วไปเลยเนี่ยครับใช้งานตามเครื่องที่มีมาให้เนี่ยก็คือเจอในเรื่องของตัว อันนี้เป็นใช้สโคปนะครับก็ เนี่ยเนียนครับละมุนเอ้ยใช้ได้ครับไม่ได้ขี้เหร่มาก ก็เจอในเรื่องของการโหลดแอปตัว อาร์ โอ วี นะครับ ก็คือเขามีให้โหลด แต่ว่าพอโหลดมาจริงๆแล้วมันไม่สามารถที่จะติดตั้งได้นะครับ อันนี้ก็ต้องไม่แน่ใจว่าเป็นที่อะไร เดี๋ยวต้อง ลองศึกษาหาข้อมูลดูนะครับ ตัว ตัว อาร์ โอ วี เนี่ย โหลดไฟล์ โหลดอะไรมาเรียบร้อยแล้ว แต่พอเราจะติดตั้งเนี่ยเขาก็ไม่ยอมครับ ผมไม่แน่ใจว่าเฮ้ยต้องไปทำอะไรพิเศษเพิ่มเติมไหมนะครับ ก็ต้องถ้าถามผมว่ามันลงได้ไหมลงได้แน่นอนครับ เอาถ้าเราซื้อตามร้านค้าหรือว่าซื้อตาม brand shop อะครับเขาก็จะถามว่า เราก็ถามเขาว่าเอ้ยพี่ลงตัว Google Mobile Service ให้ผมได้ไหม ผมบอกได้เลยนะครับว่าเขา เขาน่าจะแบบมีการเรียนรู้มีอะไรอยู่แล้วครับ เขาทำให้ได้อยู่แล้วเนาะอย่างเช่นตัว Huawei Y เจ็ด พี อะครับ อันนั้นเขาก็ทำให้ได้ครับ อืม แต่ถ้าคนที่แบบไม่อยากจะใช้ตัว Google Mobile Service อยากใช้ตัว App Gallery ของเขาเลยเนี่ย มันทดแทนกันได้ไหมก็ได้ในระดับหนึ่งแล้วกันอาจจะไม่ได้เต็มร้อยนะครับ อาจจะไม่ได้แบบสะดวกมากมายเหมือนตอนที่เราเคยใช้งานเนาะเอ้ยผมเจอคน มา โอ้ทำไมผมยิงไม่โดนคนเลย อืมนี่บอทครับผมผมนี่เก่งกับบอท อย่านะครับอย่านะเป็นไงบ้างครับพอได้ไหมผมว่า ก็พอเล่น ขำๆได้เนาะพอเล่นกับเพื่อนขำๆได้ครับ ถ้าคนที่แบบเออใช้ สมาร์ทโฟนในระดับนี้อยู่แล้วไม่เคยที่แบบไปลองสัมผัสตัวท็อปๆมาเนี่ยผมก็ถือว่ามันมันก็ไม่ได้แบบขี้เหร่มากครับ เนี่ยมันก็มีบางช่วงบางจังหวะแหละครับที่มันสะดุด ก็ตามราคาครับแต่ว่าถ้าถามว่าโดยรวมแล้วพอเล่นได้ไหมก็พอเล่นได้ครับเนี่ย เฮ้ยอยู่ไสวะ โดยรวมแล้วก็พอเล่นได้ครับพอเล่นได้ เดี๋ยว นี่ ความร้อนเออลืมพูดถึงเรื่องความร้อนความร้อนเล่นมาได้ เกือบจะสิบนาทีนะครับตั้งแต่เริ่มเข้าเกมมาเนี่ยก็โอ้ยสบายชิวๆครับเพราะว่า ซี พี ยู เขาไม่ได้แบบกิน ไฟมากมายนักนะครับ ก็สบายชิวๆครับความร้อนคุมได้ดีมากๆ ตัวเสียงลำโพงเนี่ยเสียงดังในระดับหนึ่งเลยนะครับ แต่ว่าเป็นลำโพงตัวเดียวเนาะอาจจะไม่ได้แบบมีมิติมากนะครับถ้าคอ PUBG Mobile จริงๆก็ต้องใส่หูฟังเล่น ไหนลองดูตาเล็กดิเป็นยังไงบ้างเนี่ยครับก็ ช่วงดูวิวดูตาเล็กนะครับก็นี่ smooth ลื่นไหลครับเห็นไหม เนียนอยู่ครับใช้ได้อยู่ฟึบฟึบฟึบ ไหนลองเปลี่ยนมุมมองสิ เนี่ยครับก็ประมาณนี้ อยู่ในเกณฑ์ใช้ได้ครับไม่ได้แบบหวือหวามากพอเล่นได้ ก็โอเคครับผม ผมว่าก็ขออนุญาต test ประมาณนี้แล้วกันเนาะอาจจะไม่ได้ test จนจบนะครับ น่าจะพอรู้เรื่องแล้วล่ะผมว่า โดยรวมนะครับ ซี พี ยู เป็นของ MediaTek Helio พี ยี่สิบสอง นะครับ เล่นเกม PUBG Mobile เป็นยังไงบ้าง ก็พอเล่นได้ในระดับหนึ่งครับ อาจจะไม่ได้แบบลื่นไหล smooth มาก แต่ว่าก็ไม่ได้แบบสะดุดจนน่าเกลียดนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยได้แรมมาสี่เนาะ ก็ถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่งแล้วกันนะครับ ความร้อนคุมได้ดีครับ ตัวกราฟิกก็สวยในระดับหนึ่งครับ อาจจะไม่ได้แบบคมชัดมาก แต่โดยรวมแล้วก็ถือว่าใช้ได้ครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็ข้อมูลแล้วกันเนาะ คลิปนี้ผมขอตัดจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน เดี๋ยวเวลามันยาวจนเกินไปนะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ